โลกที่มัน กำลังสู้รบทุกวันเนี้ย มันเข่นฆ่ากันทางร่างกายด้วย สิ่งที่มันทำให้มนุษย์เกิด กิเลสก็คือผลประโยชน์ทั้งนั้น แต่สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จาก การสู้รบเนี่ย มันน้อยมากเลย แต่ถ้าเราจะได้ประโยชน์ ที่แท้จริงเนี่ยเราต้องมารบข้างในใจเราเนี่ยมองให้เห็นว่าศัตรูที่แท้จริง มันอยู่ที่ไหน มันไม่ใช่คนอื่นหรอกมันคือจิตใจของเราเองนั่นแหละเราลบยังไงก็ตามแต่เราไม่เคยรู้ทันกิเลสรู้ทันถึงศัตรูที่มันอยู่ภายในใจ นี่เราก็มาสำรวจจิตใจดูเพราะแต่ละวันเนี่ยเรามี ศัตรูที่มันเกิดขึ้นภายในใจ มากน้อยแค่ไหนหรือบ่อย เพียงใด เราก็มันสำรวจสังเกตดูแล้วก็ ยอมรับมันว่าอ๋อใจ ที่มันมีความโกรธความโลภความหลงตอนนี้ มันทำความทุกข์ให้กับชีวิตจิตใจของเราแล้วเราจะทำยังไงจะออกจากมันได้ยังไงไม่ใช่ไปมาฆ่ามันมา จัดการกับกิเลสพวกนี้ไม่ใช่เราแต่เป็นการยอมรับและเรียนรู้ว่าเราจะอยู่กับมันยังไงเพื่อให้ชีวิตมันพอดี ถ้าเราอยู่กันด้วยความพอดีด้วยความสามัคคี สามัคคีเนี่ย ไม่ใช่ว่าสามัคคีกับกิเลสนะ เราสามัคคีกับความรู้ความเข้าใจ เราเขาเรียกมัคคสมังคี มัคคสมังคีก็คืออริยมรรคมีองค์8เนี่ย ให้มันรวมกันเข้ามาสามัคคีกันเข้ามาเพื่อเป็นกำลังต่อต้านไม่ให้กิเลสที่มันเกิดขึ้นภายในใจเนี่ยมันมาถึงจิตใจ ไม่เข้ามาสู่ใจมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ มันเห็น แต่มันไม่เข้ามาสู่ใจ